เช้านี้นะคะ ก่อนที่หัวหน้าจะลงมาใช่ไหม พี่ก็จะมีช่วงที่แบบ คือต้องรอที่จะทานข้าวเช้าพร้อมกันไง ตั้งแต่มีตัวมะพร้าวสกัดเย็นแบบผงนะคะ ดิฉันรู้สึกแบบโอเคฟินมากเลยอะ คือระหว่างที่รอหัวหน้า เราก็มีอะไรรองท้องของเรา กลิ่นนะคะไม่เหม็นด้วยนะคะ แล้วก็รสชาตินะดีมากเลย ใครที่แบบเล็งๆอยู่แบบแนะนำนะ เพราะว่าของมันหายาก พี่ก็จะตุนไว้ขายแค่แบบเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่ได้แบบสั่งเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้ก็แบบจะหมดแล้วนะคะ ก็จะเก็บไว้แบบกินเองด้วยนะคะ เนี่ยลูกค้ากลุ่มแรกเราก็กลับมาสั่งละ ตอนนี้สั่งไปตุนแบบทีละสามเลย สามแถมสามนะคะ นี่ นี่ ผงมันแบบละเอียดมาก กำลังจะกินนะจ้าทุกคน ก็เวลากินเนี่ย ก็จะใช้ช้อนที่มันมากับกระปุกนะคะ แล้วก็เอาใส่ช้อนที่เราใช้คนกาแฟนี่แหละ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นช้อนใหม่ๆทุกคนก็ใช้ตักได้เลยนะ มันฟินกว่า มันจะได้คำโตๆ พี่หยีแนะนำนิดนึงนะ คือกินแบบ กินคำใหญ่ๆอ่ะ มันจะแบบอร่อยมากจริงๆอืมอมไว้แบบมันมันมันดีอ่ะ แล้วมันก็จะละลายเลย อร่อยมาก แต่บางคนเขาก็ผสมกับกาแฟกับอะไรแบบเนี้ย ก็ได้นะคะ เมื่อเช้าเห็นเพื่อนกินถั่วเขียวต้มน้ำตาล นางก็ใส่มะพร้าวผงก็ได้ คือถ้าใครกินได้ก็กิน มันกินได้หมดอ่ะ ใช่ไหม แล้วมันทานง่าย ทานง่ายกว่าแบบน้ำสำหรับบางคนนะ แต่อย่างพี่หยีก็คือก็ทานได้หมดอ่ะ เพราะอย่างเมื่อก่อนเนี้ยเวลาที่แบบสมมติตื่นมาแล้วถ้ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะ หรือว่าต้องไปไหนนะ หัวหน้าบอกว่าก่อนออกจากบ้านนะ คุณกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ แบบน้ำนะ กินไปเลย สักสองสามช้อนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย กินมันจะได้อยู่ท้องนะคะ มันจะได้แบบคุมหิวแล้วแบบก่อนที่เราจะได้รับประทานอาหาร เพราะว่าบางทีสำหรับบางคนน่ะ บางทีมันโหยไง ถ้าไม่ได้กินตามเวลาใช่ไหม น้ำตาลตกอะไรบ้าง มันก็จะแบบ คือไม่สดชื่นนะคะ แต่ว่าโอเคอย่างเงี้ยดีเลย แล้วพูดถึงอย่างนี้นะ บุญบาปคุณพกใส่กระเป๋าเดินทางใส่เขาเรียกว่าอะไรกระเป๋าแบบสะพายอย่างเงี้ยใช่ไหมสมมุติว่าอย่างเมื่อก่อนถ้าพี่หยีแบบขึ้นรถตู้ไปทำงานใช่ไหมดิฉันก็พกใส่กระเป๋าได้เพราะกระเป๋าเราใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมแล้วหิวเราก็นั่งกินบนรถอะคำสองคำแล้วก็นอนพักต่อจนถึงที่ทำงานนะคะหรือถ้าใครอยู่ที่ทำงานก็คุณก็พกไปที่ทำงานได้ถ้ายังแบบมีโอกาสได้ไปทำงานเนาะคือติดกระเป๋าไว้อะมันค่อนข้างจะแบบโอเคเลยนะพูดถึงว่าเพราะเวลาหิวๆใช่ไหม มันก็สะดวกดีนะคะ อืม ตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มแหละ โปร หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทเองค่ะ ก็คือกระปุกหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าทานได้ สิบห้า วัน แต่มันก็แล้วแต่คนเนาะ เพราะอย่างบางบ้านก็คือแบบ เอิ่ม อาทิตย์เดียวมันก็หมดแล้ว <laughs> เพราะมันกินเพลิน แล้วบางทีเรากินไม่ได้กินคนเดียวไง เพราะฉะนั้นถ้ากินบ้านหนึ่งกินหลายๆคนอ่ะ ก็แนะนำว่าซื้อเป็นแบบโปร สามแถมสาม ไป สองแถมสอง ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะจะเซฟกว่า แล้วก็ได้ปริมาณที่แบบมันเยอะขึ้น แต่ถ้ากินคนเดียวก็โอเค คุณก็จะเติมไปทีละนิดละหน่อย หนึ่งแถมหนึ่ง ก็ไม่ว่ากันนะคะ แนะนำแนะนำอันนี้ก็ยังสามารถสั่งได้อยู่นะ เรายังมีอยู่ที่บ้านอีกนิดนึง โอเค